สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำฟังก์ชัน TV Analog นะครับ ในเครื่อง Joey Jump2 4 นิ้วนะครับผม ให้เราเลือก ที่เมนู TV นะครับ กดเข้าไป1ครั้งนะครับ และเมื่อใช้งานครั้งแรกให้กด ค้นหาช่องนะครับ หรือว่าสแกนนะครับ ตรงนี้เมื่อกดแล้วเครื่องจะทำงาน โดยการสแกนช่องอัตโนมัตินะครับ จนเสร็จสิ้นนะครับผม ให้เรารอสักครู่นะครับ
พูดถึงการควบคุมยาในประเทศไทยนะคะภายใต้พรบยาปี
อันนี้จะเป็นช่อง 5 นะครับผม
2500 ถึงแม้ว่าจะมีการปรับปรุง
คุณภาพที่ได้นะครับ จะขึ้นอยู่กับ
ยาในบ้านเรา
พื้นที่การรับสัญญาณนั้นๆนะครับ ถ้าอย่างเช่นอยู่ตึกสูงหรือว่า ในที่มุมอับสัญญาณ มันก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่เราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการเสียบ small talk นะครับ เมื่อเสียบ small talk แล้วคุณภาพที่ได้นะครับ จะดีขึ้นนะครับ แต่เราจะไม่สามารถ เปิดเสียงออกผ่านลำโพงได้ ต้องฟังผ่านหูฟังอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้จะเป็นช่อง 7 นะครับ อันนี้เมื่อถอดสายนะครับ เมื่อถอดสาย small talk อันนี้เมื่อใส่สาย small talk นะครับผม อันนี้ช่อง 9 ใส่ small talk อยู่นะครับ อันนี้ ไม่ใส่ จะสังเกตได้นะครับว่า ตรงนี้จะมีคลื่นรบกวนบ้าง
เด็กอายุไม่เกิน 15 ปี
อันนี้ช่อง 11 นะครับ
ให้ลงโทษจำคุก
ที่ยังไม่เสียบสายอากาศนะครับหรือว่า small talk
6 ปี แต่คำรับสารภาพในชั้นสอบสวนมีประโยชน์ จึงลดโทษ
อันนี้เสียบแล้วจะเห็นได้ว่าภาพมีความคมชัดมากขึ้น ยังมีคลื่นรบกวนบ้างเล็กน้อย อันนี้จะเป็นไทย PBS นะครับ อันนี้เราเสียบสายไว้อยู่ อันนี้
เข้าบ้านบ่อยนะ
ถอด small talk แล้วนะครับ
ที่บ้านอยู่บ่อยๆ
Small Talk นะครับ สามารถใช้ ในชุดที่มากับกล่องก็ได้ หรือ จอ Small Talk ที่เราฟังเพลง
หลับไหล เพื่อนที่ไม่ได้พบ
อยู่ก็ได้นะครับ ที่เราใช้เป็นประจำ
ที่นอนก็คือที่ไหนก็ได้ที่ตัวนอนได้
ในที่นี้จะเป็น Small Talk ที่ผมใช้ฟังเพลงเป็นประจำนะครับผม
แล้ว ก็หลับสนิทไม่ฝันอะไรเลย
ตรงนี้ถ้ามีข้อมูลใดๆที่ต้องการสอบถาม สามารถแนะนำมาใน เพจได้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ